สวัสดีค่ะ แม่หมอเอ๋ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Magic of Love Tarot เวทมนต์แห่งรัก ศาสตร์แห่งการดูดวงด้วยไพ่ทาโร่และไพ่ Oracle แม่หมอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจในการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ที่มีปฏิสัมพันธ์กับทางช่อง การดูดวงโดยรวมคำทำนายอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือคำทำนายอาจจะสลับกลับฝั่งกันได้ระหว่างตัวตนของคุณและเขาแม่หมอก็อยากให้เพื่อนๆรับฟังรับเอาแต่ข้อความที่ดีๆเก็บเอาแต่พลังงานบวกๆกลับไปเท่านั้นหากฟังสิ่งใดแล้วเครียดคิดมากไม่ดีต่อใจก็ไม่ต้องนำกลับไปนะคะแม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะหากใครสนใจคำทำนายเฉพาะบุคคลอย่างแม่นยำก็ติดต่อแม่หมอได้ทางไลน์ กดคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปจะเจอรายละเอียดในการแอดไลน์หาแม่หมอ สำหรับวันนี้แม่หมอจะทำคลิป Random for You หัวข้อเรื่อง เรื่องที่เขาเก็บซ่อนในใจอยากบอกผ่านไพ่ให้คุณรู้วันนี้ใช้ไพ่ชุด Wishes Tarot และ Message of Love Oracle คลิป Random เพื่อนๆไม่ต้องเลือกกองไพ่นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของจักรวาลดลจิตดลใจดึงดูดนำพาให้คุณกดเข้ามาฟังคลิปนี้ไม่มีอะไรบังเอิญคำทำนายทุกคำของแม่หมอเป็นของคุณ ก่อนอื่นเรามาดูธาตุราศีและข้อมูลที่ไพ่จะบอกเพิ่มเติมอาจเป็นวันเกิดเดือนเกิดอายุของคุณและเขาหรือเป็นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบ้านเลขที่หากใครมีข้อมูลที่ตรงในส่วนนี้เป็นไปได้ว่าคำทำนายจะตรงกับเรื่องราวของคุณ 80-100% ก็เป็นได้ ธาตุลมราศีกุมเมถุนตุล ธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก และธาตุดินราศีมังกรพฤษภกัน ตัวเลขที่เกี่ยวข้อง เลข 1 2 3 5 6 7 8 9 11 14 41 20 32 23 37 73 และ 88 วันที่เกี่ยวข้องวันจันทร์วันพุธวันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์ Random for You เรื่องที่เขาเก็บซ่อนในใจ อยากบอกผ่านไพ่ให้คุณรู้ Karma ไพ่ใบนี้คือ Judgment แต่สำรับนี้ใช้คำว่า Karma ก็คือกรรม พลังงานของคนที่เขาเก็บซ่อน เรื่องราวในใจอยากบอกผ่านไพ่ให้คุณรู้ เป็นคนที่เคยทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ เขาอยากให้คุณรู้ว่า ตอนนี้เขากำลังได้รับผลกรรม กรรมตามทันเขาแล้ว สิ่งใดก็ตามที่เขาเคยทำให้คุณเจ็บปวด เขาได้รับความเจ็บปวด จากเรื่องราวที่คล้ายกัน นี่คือคำพิพากษาจากเบื้องบน เขาไม่มีทางที่จะหลีกหนี หลบหนีไม่ได้ ได้แต่เผชิญหน้าชดเชยชดใช้ด้วยความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน เมื่อเขาผ่านพ้นเคราะห์กรรมและสถานการณ์ที่เลวร้ายนี้ได้ เขาอยากให้โชคชะตา พิพากษาเขาอีกครั้ง ในเรื่องความสัมพันธ์ เกี่ยวกับเขาและคุณ เขาอยากกลับมา ให้ความยุติธรรม เขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์ อยากกลับมาทำสิ่งที่ดีงามต่อใจคุณบ้าง สิ่งใดก็ตามที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณ วันนี้เขากลัวแล้ว ไม่กล้าแล้ว เพราะเขาได้รู้แล้วว่า เขาจะต้องได้รับผลจากการกระทำของตัวเอง ถ้าหากเหตุไม่ดี ผลก็ไม่ดี ถ้าหากเหตุทำให้ผู้อื่นเสียใจ ทำให้คุณเจ็บปวด ผลก็คือเขาต้องได้รับความเจ็บปวดเช่นนั้นเหมือนกัน Ace of Cups เรื่องที่เขาเก็บซ่อนในใจ อยากบอกผ่านไพ่ให้คุณรู้ เขารักคุณมาก รักล้นอกล้นใจ และเขายังเชื่อมั่น ว่าพลังงานความรักความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขา คุณสองคนเป็นคู่บุญบารมีเป็นคู่แท้ คนเราเกิดมาหลายภพหลายชาติ คุณกับเขาอาจมีกรรมสัมพันธ์ร่วมกัน แต่เป็นสัดส่วนที่น้อยมากๆ ถ้าเทียบกับบุญสัมพันธ์ และพลังงานความดีของคุณ ทำให้เขาเปลี่ยนแปลง ทำให้เขากลายเป็นคนที่ดีขึ้น จากท้องฟ้าที่มืดมนมืดมิด กลายเป็นท้องฟ้าที่มีแสงอาทิตย์สาดส่อง ความดี ความรัก คำพูดและการกระทำที่ดีของคุณ ทำให้คนคนนี้รักคุณหมดหัวใจ Three of Wands พลังงานเขาเป็นคนทางไกล เรื่องราวที่เขาเก็บซ่อนในใจอยากบอกผ่านไพ่ให้คุณรู้ เขาจะติดต่อสื่อสารกลับมาในความสัมพันธ์ ถ้าหากสถานการณ์ตอนนี้คุณกับเขาห่างเหินห่างไกลกัน หรือบางคนเงียบนิ่งกันไปนานแล้ว จะมีการทักหา จะมีการพูดคุยเจรจา และเขาอยากเดินทางมาหาคุณมากๆ เขาอยากทำให้ความห่างไกลนี้สิ้นสุดจบลง Ten of Cups เขาคิดเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตที่มีคุณอยู่ในนั้น มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาอยากทำกับคุณ และคนคนนี้เขาก็กลัวสูญเสียคุณ เขามองว่าตอนนี้ คุณเนี่ยน่าจะมีตัวเลือกทางเลือกมากมาย ส่วนตัวเขาเอง เขาก็มีคนคุย มีคนเข้าหา มีคนเข้ามาเช่นกัน แต่เขาไม่เคยรู้สึกกับใครเหมือนที่เคยรู้สึกกับคุณ คุณเป็นเหมือนคนในฝัน เหมือนจินตนาการ ที่เขาอยากทำให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ สมหวังและเกิดขึ้นจริง Three of Pentacles ตอนนี้คนคนนี้มีการตระหนักและทบทวนจิตวิญญาณของตัวเอง ทบทวนการกระทำของตัวเอง ตลอดเวลาที่ผ่านมา เขาทำสิ่งที่ไม่ดีกับคุณมากมาย พลังงานเขาเปลี่ยนแปลง จิตวิญญาณเขาเติบโต แสงสว่างที่อยู่ตรงหน้าหมายถึงปัญญา ตัวเขามีการฉลาดหลักแหลมรอบรู้ ในเรื่องของการใช้ชีวิตในเรื่องของจิตวิญญาณ และเขาเองมองเห็นทุกอย่างแล้ว ว่าในอดีตเขาทำสิ่งใดที่ผิดพลาด ทำสิ่งใดที่ไม่ดีต่อใจคุณ เขาอยากวนกลับมา อยากแก้ไข อยากต่อยอดพัฒนาความสัมพันธ์ และไปต่อในความสัมพันธ์กับคุณด้วยความจริงจังชัดเจน ไพ่สามเหรียญเป็นพลังงานคู่แท้ทางจิตวิญญาณ หรือที่เรียกว่าคู่ทวินเฟลมด้วย คนคนนี้กำลังอยู่ในกระบวนการ และอีกไม่นานเขาจะผ่านบททดสอบของจักรวาล จิตวิญญาณเขาจะเติบโตและตื่นรู้ เขาจะวนกลับมา เพื่อมารวมตัวกับคู่แท้ทางจิตวิญญาณของเขา นั่นก็คือคุณ Nine of Pentacles เรื่องที่เขาเก็บซ่อนในใจอยากบอกผ่านไพ่ให้คุณได้รู้ เขาอยากบอกให้คุณรู้ว่าตอนนี้ เขาโสด เป็นความโสดของสถานะพ่อม่ายแม่ม่าย นั่นแปลว่า ตอนแรกที่รู้จักคุณอาจจะไม่ได้โสด หรืออาจมีสิ่งที่ค้างคาคาราคาซังในเรื่องใบหย่า ในเรื่องการเคลียร์ทรัพย์สิน การตกลงกับคู่ครองเดิมที่ยังไม่ลงตัว คนคนนี้เขาอยากที่จะกลับมาในความสัมพันธ์ ด้วยอิสรภาพ พร้อมที่จะพัฒนาก้าวหน้าในความสัมพันธ์กับคุณอย่างจริงจัง เขามองคุณดูดีมาก คุณสวย คุณสง่างาม คุณเฉิดฉายในสายตาเขา และคุณก็อยู่ได้ดีในวันที่ไม่มีเขา สิ่งนี้ยิ่งทำให้เขาอยากพัฒนาตัวเอง ให้เขาเป็นคนที่ดูดีขึ้น มีชีวิตที่ดีขึ้น เพื่อจะได้เหมาะสมคู่ควร ที่จะเป็นคู่รัก หรือเป็นคนที่เคียงข้างคุณ ในสถานการณ์ที่คุณกับเขาห่างเหินห่างไกลกันไป กลายเป็นเขานะ ที่เจ็บช้ำหนัก เหงาหัวใจมากๆ และยิ่งเห็นคุณมีความสุข ทำเหมือนอยู่ได้และอยู่ได้ดีด้วย เมื่อไม่มีเขาในชีวิต เขายิ่งเจ็บปวดและทุกข์ทรมาน เหงาหัวใจมากๆ คิดถึงคุณ รู้สึกอ้างว้างโดดเดี่ยว King of Cups เขารักคุณ เรื่องที่เขาเก็บซ่อนในใจ อยากบอกผ่านไพ่ให้คุณรู้ ให้คุณรู้ชัดๆไปเลยว่าเขารักคุณและรักมาก ไพ่ราชาถ้วย คือคนที่อ่อนหวานและอ่อนไหวในความรัก ต่อให้ภายนอกดูเข้มแข็ง ดูนิ่งเฉยเย็นชา แต่ภายในใจไม่ใช่เช่นนั้น เขาเป็นคนที่ใจดี เวลารักใครเนี่ย ให้หมดตัวทุ่มเทหมดทุกสิ่งทุกอย่าง หลายครั้งในอดีตคนคนนี้ ถูกหลอกอยู่เสมอ ทำให้เสียใจ หรือถูกเอาเปรียบในความสัมพันธ์ เขาไม่เคยเจอใครที่แสนดีเท่าคุณ ไม่เคยมีใครที่ทำให้เขารู้จักความรักแท้จริงได้เหมือนคุณ ดูไพ่ใบนี้ ไพ่เนี่ย เขาก็สื่อสาร อย่างละเอียดลึกซึ้ง เหมือนเป็นภาพที่ซูมเข้าไป ถ้วยก็คือความรักคือหัวใจของเขา ขยายภาพเข้าไปก็คือถ้วยใบนี้แหละ ความรักที่เอ่อล้นหัวใจ ความรักมากมาย เขาไม่สามารถนิ่งได้ ไม่สามารถที่จะเก็บซ่อนเอาไว้ได้อีกแล้ว ความรักล้นทะลัก ถึงเวลาที่เขาต้องบอกต้องสารภาพรักกับคุณ Five of Cups สิ่งที่เขาพูดไม่ดี ทำไม่ดีกับคุณในอดีต เขารู้ว่าเขาทำให้คุณเสียใจมาก เขาเองก็เสียใจเช่นกันในวันนี้ เขาอยากขอโทษ เขาอยากแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่าง และเขายังมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้เสมอ ถ้วยที่ล้มระเนระนาดยังมีสองถ้วยที่ตั้งอยู่ คุณสองคนเป็นคู่แท้กัน ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดก็ตาม ต่างฝ่ายอาจจะทำให้กันเสียใจ แต่ไม่สามารถที่จะทำให้ความรักจืดจางและหายไปจากหัวใจคุณสองคนได้ Eight of Wands เขาจะกลับมาในความสัมพันธ์ด้วยพลังงานที่มุ่งมั่นชัดเจน เรื่องที่เขาเก็บซ่อนในใจอยากบอกผ่านไพ่ให้คุณรู้ ต่อไปจากนี้ เขาจะไม่ยอมแพ้เรื่องคุณ เขาจะไม่นิ่งเฉยนิ่งเงียบอีกแล้ว เขาจะพุ่งทะยานความรักความสัมพันธ์ ด้วยความจริงจัง ทุกอย่างที่เขาไม่เคยทำ ทุกอย่างที่คุณไม่เคยเห็น คุณจะได้เห็น ความจริงในหัวใจว่าเขารักคุณมากมาย การกระทำคำพูด ที่คนคนหนึ่งพร้อมและที่จะเปิดเผยให้คุณได้รู้ ถึงความรู้สึกที่แท้จริง ว่าเขารักคุณ ความสัมพันธ์นี้จะก้าวหน้าและพัฒนาอย่างรวดเร็ว ถ้าเขาเข้ามาในความสัมพันธ์ อาจพูดคุยกันไม่นาน เขาอาจใช้เวลาพัฒนาความสัมพันธ์ เพียง 8 สัปดาห์หรือ 8 เดือน และขอคุณแต่งงานก็เป็นได้ Page of Swords เรื่องที่เขาเก็บซ่อนในใจอยากบอกผ่านไพ่ให้คุณรู้ เขาทนไม่ได้ละตอนนี้ หัวใจเขาเนี่ย เจ็บปวดทุกข์ทรมานกับการที่สะกดเก็บแอบซ่อนอารมณ์อาการที่รักคุณมากมายเอาไว้ อกจะแตก อกจะระเบิด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เมื่อเขาตัดสินใจที่จะกลับมา เขายอมรับ เขากล้าเผชิญหน้า เขาจะกลับมาในความสัมพันธ์ด้วยความกล้าหาญ คนคนนี้นิ่งเฉยเย็นชามานาน แต่ถ้าหากตัดสินใจ take action เขากล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยง เพราะไม่มีอะไรจะต้องกลัวอีกแล้ว สิ่งที่เจ็บปวดที่สุดและเขากลัวที่สุด นั่นคือการสูญเสียคุณ Eight of Cups เรื่องที่เขาเก็บซ่อนในใจอยากบอกผ่านไพ่ให้คุณรู้ เขาอยากให้คุณรู้ว่า ในวันที่คุณห่างเหินห่างไกล เลือกที่จะนิ่งเงียบไป หรือคุณตั้งใจที่จะตัดจบตัดขาด move on จากเขา เขาคิดถึงคุณมาก คิดถึงอย่างทุกข์ทรมาน คิดถึงทุกลมหายใจเข้าออก โดยเฉพาะตอนกลางคืน เหมือนพลังงานของดวงจันทร์ เหมือนพลังงานของดวงดาว ทำให้เขายิ่งคิดถึงคุณ ความรู้สึกที่เจ็บปวด คิดถึงจนทุกข์ทรมาน เกิดขึ้นกับเขาในทุกค่ำคืน เขาอยากให้คุณกลับมาได้ไหม หันหลังกลับมาก่อน อย่าจาก อย่าห่างเข้าไปให้ไกลกว่านี้เลย Nine of Pentacles เรื่องที่เขาเก็บซ่อนในใจ อยากบอกผ่านไพ่ให้คุณรู้ คือเขามีของขวัญจะให้คุณด้วย เขาตั้งใจ ตระเตรียมสิ่งนี้เอาไว้ และจะมอบให้คุณด้วยตัวเอง อาจเป็นเงินก้อนใหญ่ หรือเป็นของที่มีมูลค่าราคาแพง เขามองว่าคุ้มค่ากับคนที่มีคุณค่าเช่นคุณ เขาวางแผนที่จะเดินทางมาพบเจอคุณ อยากใช้เวลาที่ดีร่วมกันกับคุณ อยากทำให้คุณรู้สึกถูกรักอย่างมากมาย เมื่อเขาเข้ามาในความสัมพันธ์ เขาจะเปิดเผยหัวใจ จะไม่มีการปิดซ่อน จะไม่มีการใส่หน้ากากอีกแล้ว คุณจะถูกรัก คุณจะรับรู้และรู้สึกได้ว่าคุณเป็นสุดที่รักของเขา King of Wands คนคนนี้เป็นคนที่ทำงานเก่งหาเงินเก่ง มีชีวิตที่มั่นคง มีรากฐานครอบครัวที่ดี เรื่องที่เขาเก็บซ่อนในใจ อยากบอกผ่านไพ่ให้คุณรู้ คือเขาเนี่ยมีการเก็บเงิน หรือสร้างฐานะในวันที่เขาเงียบหายไป เพราะเขาต้องการอยากจะดูแลคุณอุปถัมภ์คุณ อยากเคียงข้างลงหลักปักฐาน เป็นครอบครัวกับคุณ ถ้าหากเขาไม่รู้สึกว่าเขามั่งคั่งมากพอ เขาจะไม่ take action แต่พลังงานในไพ่ก่อนหน้านี้หลายๆใบ สื่อสารว่าเขากำลังจะ take action นั่นแปลว่าวันเนี้ยเขาประสบความสำเร็จแล้ว กับสิ่งที่เขาเคยลงทุนลงแรงไป ในเรื่องหน้าที่การงานของเขา เขาพร้อมที่จะอุปถัมภ์เลี้ยงดูคุณอย่างดี เขาพร้อมที่จะสนับสนุนชีวิตคุณ ไม่ว่าคุณอยากจะทำอะไร ไม่ว่าคุณอยากจะไปไหน คนคนนี้จะเคียงข้าง จะคอยส่งเสริมคุณในทุกทาง Seven of Swords เขามีเรื่องที่เก็บซ่อนในใจเอาไว้มากมาย บางคนเนี่ยโกหก บอกไม่หมดพูดไม่จริง เขาเสียใจนะ ที่ในอดีตเขาทำกับคุณเช่นนั้น วันที่เขาติดต่อสื่อสารกลับมา เขาจะกล้าหาญมากๆ พร้อมที่จะสารภาพ สิ่งที่เขาเคยโกหก หรือพร้อมที่จะบอกจะเล่า สิ่งที่เขาบอกไม่หมดพูดไม่จริง จะไม่มีสิ่งใดปิดบังแอบซ่อนคุณอีกต่อไป ความสัมพันธ์จะมีแต่ความซื่อสัตย์ซื่อตรงจริงใจชัดเจน Eight of Pentacles เขาตั้งใจมากนะ ในการที่อยากจะกลับมาและพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ เขายังมีหวังอยู่เสมอ จิตวิญญาณของเขา เซนส์สัมผัสของเขา ยังคงบอกเขาว่า ถ้าหากเขากล้าหาญพอที่จะติดต่อสื่อสารและกลับมาในความสัมพันธ์นี้ คุณจะไม่ใจร้ายกับเขา คุณจะพูดคุยกับเขา และมีเกณฑ์ที่คุณจะให้โอกาสเขา เขาจึงมีความหวัง เขาจึงอยากที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีขึ้น อยากกลับมาเป็นคนรักที่ดี มอบสิ่งดีๆให้คุณ เขาอยากชดเชยชดใช้ สิ่งที่เขาทำให้คุณเจ็บปวดในอดีต อยากกลับเข้ามาเยียวยาหัวใจของคุณ ด้วยการให้ความรักที่จริงจัง ให้ทรัพย์สินเงินทองที่มั่งคั่ง และให้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจน Two of Cups คนนี้เป็นคู่แท้ของคุณ คู่แท้ที่มีสัญญาจากอดีตชาติร่วมกัน เป็นคู่ที่รักกันมาหลายภพหลายชาติ เป็นพลังงานคู่แท้ทางจิตวิญญาณ จิตวิญญาณที่ผูกพันกันลึกซึ้ง จิตวิญญาณที่สื่อสารถึงกันได้ คุณสองคนรักกันนะ เป็นความรักที่เท่าเทียมกัน คุณไม่ได้รักเขาอยู่ฝ่ายเดียว เขารักคุณ คุณรักเขา ความรักที่เท่าเทียมกันนี้ ถึงเวลาที่จะถูกเปิดเผย ถึงเวลาที่คุณจะต้องรู้ได้แล้ว ว่าความรักที่เขามีให้คุณ ไม่ต่างจากความรักที่คุณมีให้เขา Three of Swords เขาเคยทำให้คุณเสียใจ กรณีที่หนึ่ง เขาไม่จริงจัง เห็นคุณเป็นตัวเลือก เป็นคนคุย หรือการเข้ามาในความสัมพันธ์ ในช่วงแรก เขามีคนของเขาอยู่แล้ว มีคู่อยู่แล้ว มีแฟนอยู่แล้ว สถานการณ์จึงไม่สามารถที่จะพัฒนาต่อได้ เพราะจะกลายเป็นรักสามเศร้า รักแทรก รักซ้อน เขาก็เลยปล่อยทิ้งคุณเอาไว้ เงียบหายไป เขาเจ็บปวด เขาเสียใจมากๆ ที่เขาทำเช่นนั้น กรณีที่สอง มีปัจจัยที่3 ในเรื่องของปัญหาชีวิตเขา ปัญหาทางการเงิน ภาระหนี้สิน หรือปัญหาในเรื่องงาน ปัญหาเหล่านี้ส่งผลทำให้เขายังไม่สามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้ บางคนเอาปัญหามาให้คุณด้วย ให้คุณช่วยแก้ไข คุณอาจช่วยเหลือเขาในเรื่องการเงิน ช่วยเหลือเขาในเรื่องการงาน มีแต่เขาที่เป็นผู้รับเสมอ และมีแต่คุณที่เป็นผู้ให้ จนเหน็ดเหนื่อยหัวใจ เรื่องที่เขาเก็บซ่อนในใจ อยากบอกผ่านไพ่ให้คุณรู้ เขาอยากบอกว่าเขาเสียใจมาก เสียใจมากกว่าที่เคยทำให้คุณเสียใจซะอีก เพราะเขาได้ทำร้ายหัวใจคนที่เขารักมากที่สุด เขาอยากกลับมาแก้ไข ไม่ใช่แค่เพียงอยากขอโทษเท่านั้น แต่อยากมี take action มีการกระทำที่ดีต่อคุณ เขาขอโอกาสจากคุณ ขอให้เขาได้กลับมาเยียวยาและเป็นผู้ให้กับคุณบ้าง Queen of Wands เรื่องที่เขาเก็บซ่อนในใจอยากบอกผ่านไพ่ให้คุณรู้ เขารักคุณ ชื่นชมคุณ เคารพคุณ ให้เกียรติให้ค่าในตัวคุณอย่างมาก คุณมีความอ่อนโยน คุณมีความใจดี แต่ภายนอกกลับมีความแข็งแกร่ง เข้มแข็งอย่างมาก เขาชอบในทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นคุณ รูปร่างหน้าตา การแต่งตัว ลักษณะ การพูด การเดิน คุณสวยสง่างาม และคุณทำงานเก่ง คุณดูปราดเปรียว คุณดูคล่องแคล่วเวลาคุณทำงาน เขาชอบพลังงานแบบนี้ พลังงานที่พึ่งพาตัวเองได้ดี และคุณเป็นคนที่รักสัตว์ เขาชอบมากๆ เพราะเขาก็เป็นคนที่รักสัตว์เหมือนกัน คุณกับเขาอาจเลี้ยงน้องแมว อาจเลี้ยงน้องหมา เขาเลยมองว่าคุณกับเขาจะเข้ากันได้ดี เมื่อคุณเป็นแฟนเขา หรือได้มาเป็นครอบครัวกับเขา ต่อไปแม่หมอเปิดไพ่ Oracle เสริมให้นะคะ Chaser ผู้ไล่ตาม ฉันไม่อยากเป็นคนที่ต้องไล่ตามอีกแล้ว ก็อาจมีการส่งสัญญาณหรือมีการง้อคุณมาแล้วนะ แต่คุณเพิกเฉย คุณไม่สนใจ คุณรู้สึกว่าเป็นการง้อที่พลังงานเบาเหลือเกิน เหมือนแค่หยั่งเชิงเฉยๆ เขาจะต้องลงทุนลงแรงมากกว่านี้ แต่คนอย่างเขาไม่เคยง้อใคร จึงเป็นเรื่องยาก แต่เขารักคุณมากพอจึงได้ง้อคุณ พลังงานไพ่ใบนี้เหมือนเขาน้อยใจ รู้สึกว่าเวลาง้อคุณตามคุณ คุณทำเหมือนไม่สนใจใยดี ยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาไร้ค่า เขาไม่ได้มีความหมาย เขาไม่ได้มีคุณค่าอะไรต่อหัวใจของคุณ Third Party บุคคลที่3มีบางอย่างที่เข้ามาขัดขวางไม่ให้เราสองคนได้อยู่ด้วยกัน เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่รู้จักคุณในช่วงแรก เขายังไม่ได้จบกับคู่เดิมหรือมีแฟนอยู่แล้วนะ หรือว่าเป็นปัญหาจากปัจจัยอื่นที่สำคัญมาก เช่นปัญหาเรื่องการเงิน เขามีหนี้สินเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด ก็ไม่สามารถที่จะจริงจังกับคุณได้ตอนนั้น ตัวเขาเองยังเอาตัวไม่รอด มีเหตุผลมากมาย ที่ทำให้คุณกับเขาไม่ได้อยู่ด้วยกัน Reflection การสะท้อนกลับหรือการทบทวนตัวเอง การที่ต้องห่างจากคุณทำให้ฉันเห็นอะไรชัดเจนขึ้น คู่แท้ทางจิตวิญญาณ คนคนนี้ชัดเจนในหัวใจว่ารักคุณขาดคุณไม่ได้ ในวันที่ไม่มีคุณอยู่ในชีวิตแล้ว ไม่มีพลังงานของคุณ คนที่แสนดีอยู่ในชีวิตของเขาอีกแล้ว เมื่อนั้นแหละ จึงได้ตระหนักทบทวนเรื่องราวทุกอย่าง จึงได้คิดได้ จิตวิญญาณจึงเติบโตและตื่นรู้ได้ เป็นผลจากการสะท้อนกลับพลังงานของคุณ Absence ความว่างเปล่า ฉันรู้สึกเหมือนส่วนหนึ่งของฉันหายไปเมื่อไม่มีคุณ เขาเหงามาก เขาคิดถึงคุณ หลายๆ ครั้งคิดถึง ก็ทำได้แต่เปิดอ่านข้อความ อ่านแชทเดิมๆ ที่คุณเคยส่งหาเขา ที่คุณเคยคุยกัน เหมือนโลกนี้ไม่มีใครอยู่เคียงข้างเขาเลย ในวันที่ไม่มีคุณ ช่างอ้างว้าง ช่างโดดเดี่ยวทุกข์ทรมาน Hope ความหวัง ฉันยังไม่ยอมแพ้เรื่องของเรา เขายังมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้เสมอ ไม่มีวันยอมแพ้ ไม่มีวันยอมปล่อย ไม่มีวันสูญเสียคุณ และเขาหวังว่าเมื่อเขา take action เขาจะได้รับคำตอบที่ทำให้เขาสุขสมหวัง Sabotage ก่อวินาศกรรมหรือการทำลายตัวเอง บางครั้งฉันทำสิ่งดีๆในชีวิตพังทลาย เขารู้ทุกอย่าง ตระหนักรู้แล้วว่าความผิดเป็นเพราะเขา เรื่องราวความรักที่มีปัญหาอีลุงตุงนาง ก็เพราะเขา จิตวิญญาณเด็กน้อย ทำอะไรไม่เคยคิดหน้าคิดหลัง ทำตามอารมณ์ ทำตามอำเภอใจ ไม่เคยมองเห็นว่าหัวใจของคุณเจ็บช้ำแค่ไหน ไม่เคยใส่ใจ หยาบกระด้าง ไม่มีความละเอียดอ่อนในรัก โอ้ คนคนนี้ทบทวนตัวเอง เห็นข้อเสียมากมายเลย เขาอยากกลับมาแก้ไขและเยียวยาหัวใจคุณ หัวใจที่แตกสลายจากการกระทำคำพูดของเขาในอดีต ให้กลายเป็นคนที่ถูกรักอย่างมากมายจากเขา Commitment ความมุ่งมั่นพันธะผูกพัน ฉันอยากให้คุณเป็นส่วนหนึ่งในอนาคตของฉัน เนี่ยเขาจริงจังนะ ถ้าเขา take action ครั้งนี้ แต่งงานแน่นอน ขอคุณแต่งงานแน่ๆ ไม่ใช่แค่กลับมาทักทายแล้วหายไป แต่เป็นความตั้งใจที่จะสร้างครอบครัว อยากให้คุณเป็นรักสุดท้าย คู่ครองคู่แท้คนสุดท้ายในชีวิตนี้ Unappreciated ไม่ได้รับการเห็นคุณค่า ฉันรู้สึกเหมือนว่าคุณไม่แคร์ฉันเลย เขาน้อยใจ คนดีคุยกับเขาหน่อยได้ไหม ทักหาเขาหน่อยได้ไหม ใจดีกับทุกคนเลยนะ แต่ใจร้ายกับเขา เฉยเมยเย็นชากับเขาจังเลย ทำเหมือนว่าเขาไม่มีตัวตนไม่มีหัวใจ ไม่ได้แคร์เขาอีกแล้ว เขาน้อยใจหนักมาก รู้สึกว่าคุณไม่รักไม่แคร์เขาเลย Neglected การถูกละเลย ฉันล้มเหลวที่จะให้สิ่งที่คุณต้องการ เขารู้ว่าอดีตเขาเพิกเฉยเขาละเลยหัวใจคุณ เขาไม่ตอบสนองความต้องการใดๆของคุณ เขาก็ทำเหมือนคุณไม่มีหัวใจไม่มีความรู้สึก วันนี้กรรมตามสนอง ทุกอย่างที่เขาทำกับคุณ คุณก็ทำให้เขารู้สึกเช่นนั้นบ้าง เขาเสียใจที่เขาเคยละเลยคุณ เสียใจกับทุกอย่างที่ปล่อยคุณให้เดินหันหลังจากเขาไป New Chapter บทใหม่ ฉันกำลังก้าวต่อไปข้างหน้า โปรดมั่นใจเถิดว่าความรักความสัมพันธ์นี้กำลังจะก้าวเข้าสู่บทใหม่ของความสัมพันธ์ที่จริงจังจริงใจ ความสัมพันธ์นี้จะประสบความสำเร็จอย่างงดงาม เตรียมตัวเฉลิมฉลอง เตรียมตัวเดินทางท่องเที่ยวอย่างมีความสุข เตรียมตัวถูกขอแต่งงาน เตรียมตัวได้ไปออกงานสังสรรค์งานรื่นเริงด้วยกัน คนคนนี้เขาอยากอยู่กับคุณในทุกช่วงเวลาของชีวิต ในทุกวันทุกเทศกาลอยากมีคุณเคียงข้าง อยากก้าวไปข้างหน้า ในทุกๆวันพร้อมกันกับคุณ แม่หมอขอจบคำทำนาย Random for You แต่เพียงเท่านี้ ขอให้คุณมีแต่ความสุขประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา การเงินการงานความรัก แม่หมอขอกำลังใจ ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแชร์ และจะกราบขอบพระคุณมาก หากเพื่อนๆจะดูโฆษณาโดยการไม่กดสคิปข้าม ก็คิดซะว่าเป็นค่าครูของแม่หมอละกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ